สวัสดีจ้าพี่น้อง สิเตรียมไม้ส่งลูกค้าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งซื่อๆว่าต้นใดเนาะจ้ะเนาะต้นนี้จ้ะพี่น้อง ไม้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ต้นใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง ต้องแกะบล็อกออกก่อนจ้ะพี่น้อง ขายเท่าใดบ่บอกจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ ไม้ซากตอใหญ่จ้ะพี่น้องตอใหญ่เนาะจ้ะ ต้นใหญ่เติบจ้ะพี่น้องเลือกต้นเขาก็ขายอีกราคาหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าขายราคาเหมาเขาก็ขายต้นละ3,500จ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลือกต้นจ้ะพี่น้อง เลือกต้นเขาก็ขายอีกราคาหนึ่งเนาะจ้ะ ไม้มื้อนี้อยู่ตูไปแล้วจ้ะพี่น้องถอดลวดได้แล้วจ้ะ ได้ทรงแล้วนะจ๊ะ ต้นมั่งคั่งจ้ะหมากเล็กหมากน้อยนะจ๊ะ อิฐมันแตกพี่น้องถือเครื่องตัดหญ้า นี่นะจ๊ะ บ่ได้ยากเด้พี่น้อง แล้วก็เอาเสียมมาเซาะๆออกนะจ๊ะ อิฐก็แตกเบิด สิตัดสิเล็มสิแต่งไว้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาสองต้นจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็น้อยกว่าต้นนั้นแน่น้อยๆจ้ะพี่น้อง ราคาเดียวกันนะจ๊ะ ไม้มันได้ทรงแล้วมันก็งามจ้ะพี่น้อง ก็เป็นบ่ชัดพี่น้อง มันชัดบ่ มันก็เป็นมืดๆมัวๆแท้ นี่นะจ๊ะ นี่ก็สิเอาออกหยิบออกคือกันจ้ะพี่น้อง แกะบล็อกออกมันก็สิมีตุ่มของเขาอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง นี่ ไม้ก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง มันก็เลี้ยงไว้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ ต้นนี้ก็งามเด้ มันได้พุ่มแล้วมันก็งามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เราตัดแต่งให้เบิ่งนะจ๊ะ ก็สิได้แกะอิฐออกจ้ะพี่น้อง ก็ถ่ายเทิงรูปถ่ายเทิงคลิปลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ลงเทิงในอัน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม มีคนทักมาซื้อเราก็ขายพร้อมจ้ะพี่น้อง ไม้มันได้ทรงแล้วมันก็งามจ้ะพี่น้อง ไม้ได้พุ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาส่ำนี้จ้ะพี่น้อง นี่มาถ่ายให้เบิ่งซื่อว่าเราสิส่งต้นใดเนาะจ้ะ เตรียมไม้ส่งเพิ่นเนาะจ้ะ แกะบล็อกถ่าเนาะจ้ะ นี่เราก็สิไล่แกะบล็อก ยามขุดยามตุ้มก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มันมีตุ้มของเขาอยู่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเราสิ ขุดขึ้นมามันสิเป็นแบบจั่งใดเนาะจ้ะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ แล้วก็ต้นนี้ก็ได้ทรงแน่แล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขายเบิดจ้ะจ้ะพี่น้อง ขายซุต้นเนาะจ้ะ มีคนซื้อเราก็ขายเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละ